ผมสวัสดีแม่แฟนคลับ FC ทุกท่านเลย วันนี้หนุ่มน้อยนะโมจะเป็นเคอรี่ครับ วันนี้ส่งเคอรี่สาวขวัญใจนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาถึงบ้านน้องขวัญแล้วค่ะ ตอนนี้ กำลังเดินทางไปนะคะนี่ สาวขวัญเพิ่นอยู่ในงัวเพิ่นก็คือสิบ่ตกใจงัวดอกค่ะนี่ น้องขวัญอยู่กับวัวนะคะ มีวัวเป็นเพื่อนใกล้ๆนะคะนี่ มีคนอยู่เฮียนเพิ่นบ่ล่ะ <laughs> เอาข้าวหลามมาส่ง จ้า สาวขวัญสาวขวัญเอ้ย ไปเที่ยวแหละตีสาวขวัญนี่ ป้านอนกำลังตื่น เปียวนะโมนอนเนี่ยเป็นหยัง
โอ้นอนหมดมือเลยแต่พอได้แม่ลูกก็นอน
บ่นอนเลยนะโมบ่มีนอนแม่สิเอ้ยเป็นสาวคักเนาะ
ครับสวัสดีคร
จ้าสัวัสดีเช่นกันค่ะโอ้เป็นสาว
บขอบคุณครับคุณแม่อะไรเนาะนี่ครับ
ของคุณแม่นิสาจ้านี่
ครับขอบคุณมากครับคุณแม่นิสาครับที่ให้ข้าวหลามกับน้องขวัญใจจ้าเดี๋ยว
ให้สาวขวัญครับ เอ้ยนี่ค่ะ
ให้น้องกิน
เป็นสาวแล้วครับเอ้ยเบิ่งผิวเพิ่นแม่ค่ะนี่เอาสวัสดีจ้าสวยๆก่อนเลยจ้าแม่ก่อนเร็วๆ
จ้าเป็นสาวแล้ว สวัสดีค่ะหน่อยแล้วขวัญใจแล้วสวัสดีค่ะที่สวยหน่อยแล้วสวัสดีคุณแม่ที่สหรัฐหน่อยแล้วที่สวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าที่สวย
เก่งๆขาเพิ่นยาวๆซ้ำพี่นะโมล่ะ เพิ่นขายาว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ กินเก่งมากพวกข้าวหลามข้าวเหนียวข้าวเจ้า
นะโมคือกันปอกกับบ่ทัน
หัวเข่าก็กินกันข้าวเจ้าข้าวเหนียว
คือกันเข้าก็กินเนี่ยเพราะไงข้าวหลามมานี่หูเลย
สวัสดีค่ะสวยๆแล้ว
อาจารย์สว
จ้าสวยๆสวัสดีค่ะ
ยๆ เพิ่นบ่ดื้อขึ้นนะโมใครอยู่นะโมสุดยอด
แม่มันกินทั้งอันการนี่เลยละแม่มัน
เจ็บปะ เจ็บปะเอ้ยมึงกินนี่ค่ะนี่
ว่างกินเมลอน
อร่อยไหมเอ่ย อุ้ยเมืองขาเพิ่นไหมค่ะ ขาเพิ่นยาวยาว อุ้ย ผิวกันหนา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ก่อนนะ
ปุ่นขลามญี่ปุ่นขลามญี่ปุ่น อาจารย์
จ้าสวยๆแล้ว จ้า น้ำโมมีเสียงหรอบ่
เพิ่น บ่ เพิ่นเรียบร้อยกว่าอ้ายนะโมอยู่อ้ายนะโมนี่ แต่เห็นของกินนี่บ่ได้ทันใจนี่เครียดเลยเด้
เดินไปเดินมา
กระวนกระวายเลยแหล้ว แบบนิ่มๆค่ะนี่
คุณแม่อันหนึ่งแล้วคุณแม่ไม่ต้องปอกหรอก
แม่กินเทิงล่ำเลย
กินทั้งลำเลยเพราะว่า
ว่าฟันแข็งแรง
ไข่มัน อ่อนไข่อ่อน รวบ
โอ้นทุจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
เสียบหลายเสียบหลาย
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า สิมาทางไหน
โอ้ยเอารองเท้าไปให้ พี่ชาย
อืม
ต้องเข้าฟังเสียงเนี่ย
อ๋อ
ไปจนดูแล้วมาโดนแล้วบอก
เดี๋ยวจะมอ
มาหอดวังหนึ่ง
จะมอ
อืดอืด นี่ขนายออกเลยตี
ออกน้อยๆ
ตีของอ้ายออกเง่าเลยได้ ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง โอ้เป็นหลายกำลังแน่นั่นดีนั่นกำลัง
มองบ่เห็นดอกกำลังปวดกำลังปวดออกมา
ของน้ำโมสิพ่นเหงือกล่ะ
นั่น โมเกิดที่ฮอด หลายปีหลายปี 6 เดือน
ได้ปี 5 เดือน5
7 เดือน
เดือนนี่แหละ
ฝากไม่ลำให้ลูกชายดีเด้อนี่
โอ้ยเมลอนของแม่หยังน้อนี่
แม่ท่านไม่ประสงค์เอ่ยน้ำ
ตีโอคันนี้ค่ะเมลอนน้องขวัญฝากให้พี่นโมนะคะขอบคุณหลายๆจ้าของคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
จ้าฝากให้ นะโมรับประทานนะคะ
นี่ เมลอนจากบ้านน้องขวัญค่ะ ขอบคุณหลายๆได้ข้าวหลามมาฝากน้อง <laughs> คิดหอดอยู่แต่ว่า
หิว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 
ย่างมาได้เวลากลับไปนี่แล้ว
ดูคุณแม่จับลูกอยากกินน้ำ
เออฮะ มันกินดีดีเมื่อวาน
นี่
ต่อกันต่อกันแล้วคุณแม่แล้ว
สลักสลัก
ได้หลายตีคือเอามาให้เฮาหลายที
โอ้ก็ได้เป็นกันให้กิน
โอ้ขอบคุณหลายๆพูดพูดสาวขวัญสาวขวัญเพิ่นได้กินเมลอนน่ะล่ะบ่ได้กินเด้อดนๆได้กินเที่ยนึง
20 ลูกหัว20 ลูก
เขาสลักซื้อเนาะ เขาสลักซื้อ
ตีเอามาให้ส่งมือ
หิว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 
เขาส่งมาเฮ้อเพิ่นสั่งนี่
ส่งมา
ตี เออกินบ่ทันบอกบ่ทันเลย
ต้องแล้วซ่องอีกได้ว่าเลยว่ามันรู้จักดี
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> จ้า
ค่ะ อันนั้นปากมัน
ได้ยินเสียงจังว่าโอ้
ใจแล้วนี่เรื่องแม่มะลิ
โอ้
เออเขารักสลักคือเนาะงามนี่
นี่ค่ะนี่นี่นี่โอ้คุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
อันนั้นของ
เขียนชื่อมาพร้อมค่ะนี่
แม่มะลิน้องขวัญใจ
แม่มะลิ
โอ้แม่มะลิแล้วก็น้องขวัญใจเอาใจสิหารกิน
แม่ วันใจกิน
น้องคนไทย
เออเห็นบอกเขาบอกประกาศกินอันนี้เลย
โอ้ตัวน้องขวัญใจสีเขียวอยู่สิละ
เอองามของวันใจเขียนงาม
นี่ค่ะนี่ สลักชื่อพร้อมนะคะนี่โอ้ยของคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะนี่
ไปเจน้ำไข่แล้ว
<laughs> สาวขวัญคือดีแท้ได้กินเมลอนอ้ายนะโมบ่ได้กินเลยนี่
เดี๋ยวฝากให้กินแล้ว
ตีฝากแม่ควันเพิ่นฝากให้นะโมอยู่ค่ะนี่สองลูกนะคะ นี่ขอบคุณคุณแม่
ไม่ผสมอีก
FC น้องขวัญใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้าเฮ้ย จ้าเอสาวลิซ่า เป็นจังใดเนี่ยครับ เฮ้ยหนาวบ่ <laughs> หนาวบ่ครับเฮ้ยอยากนอนเหรอวะนี่ หือยากนอนตี อยากนอนตีหอมหยังวะว่าสันตีเอ้ย หอมหยังหอมหยังเออข้าวหลามของมีนิสานี่ นี่เอาข้าวหลามมาฝากสาวลิซ่าด้วยนี่โอ้ยเสียวเองเลยตี เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
จ้ากันหนูยังทุจ้าไม่เป็นเล้ย
เอ ย
สวัสดีค่ะ
นี่จ้านี่ส่งสาวลิซ่าเลยค่ะข้าวหลาม
โอ้ ขอจ้า มามีนิสา
ของนี้อุ้ย
อุ้ยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้ ลิซ่ากินเลย
มาจังไหนนั่น มาจากไหน โอ้
อุ้ยหอมหอมหอมอาจารย์จ้าก่อน
เต
จ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย จ้าก่อนจ้า
หิวแห้งหิวแห้งอะทุจ้า ว่าสัน หนูส่งให้แล้วนะคะ
กำลัง
ของนี้
ค่ะ อุ้ยหอมแห้ง
เสียบบ่เสียบบ่หิวแห้งหิวแห้ง
อุ้ยอุ้ยนี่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 
อุ้ยเอ้ยเสียบเสียบ
อุ้ยอุ้ย สงสัยสีมักคือพีนโม
เสียบแห้งว่าสัน รับตาปีปีเป็นเช้าเร็วหนูเป็นเช้าเร็วนี่ อ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าเฉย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 เลยเร็วเฮ็ดเฉยเฉยเป็นบ่
จ้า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 
เอ้ยน้องขวัญเขาหวัดดีจ้างามบ่ได้
ลิซ่ายังทำอะไรไม่เป็นเลย
เอ้ยขออีกขออีกขออีกแน่แม่น้อย
โอ้ตาเยิ้มเลย
เสียงหย่ำแม่ ลมหนาวเนาะ
จ้า
อยู่หม่องสูงนำ
แมนถือเต็มเต็ม
ใครอยู่มื้อนี้บ่ใครมื้อนี้บ่ค่อยลมปานใด
ถือเต็มเต็มเลย วังสองมือที่ผ่านมานั่นโอ้ย
ขออีกขออีก แม่นมันลมแห้ง
จุดไฟกับอะไร
โอ้นะโมลิดเผาไฟไปเลยนะโมดึงยู่เนี่ยมันเหนือลมเนาะอยู่ใต้ลมเนาะ
จ้าก่อนอาชาจ้าก่อ
อาจ้าเฉยๆจ้าเฉยๆก่อน
น จ้าจ้าก่อนจ้าเป็นเปล่า จ้าเป็นเปล่าคะ
แม่ยกก็อยาก
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อาปากใส่หู
ไม่หยกก็หิวป่ะลูก
เสียบเสียบ
เดี๋ยวแป๊บเด้อให้ลิชากินก่อน
กินคือบ่มีเสียง นะโมขันเสียบนี่ยำ ปากเพิ่นหนังจับจับจับ เอ้ย
มักคือกันปะเนี่ย ก็พ่อเปิ้นหอมมาแต่ไกล
ถ้ารับเลย แซ่บครับแซ่บ หุ่น <laughs> ลองบ่ทันให้เบิ่งลองอย่าเฝ้าให้ <laughs> สิกระวนกระวายบ่ หุ่นหุ่น
จ้าก่อนแม่หยกจ้าก่อน
แม่ยกจ้าก่อนแม่ยก
จ้าเขียง
เออแม่ยกมีเสียงลิซ่าคือว่ามีเสียง ออกได้บ่ล่ะนี่มาอยู่หม้องแคบๆบัดนี้ หึ
โอ้ยปลูกประจำด้วยนี่
ติ
ชอบอยู่อุ้ยมีไอ้มีบักเผาแล้วเนาะ แต่พ่อสายมันหอม
มีบักพร้าวนำ น้ำขอน้อย
เอ้ ยจ้าจ้าเอ้ย เอ้ยจ้าจ้าเอ้ย
เพิ่นก็เงียบๆนะเพิ่นบ่ค่อยคือนะโมโอ้ยนะโมนี่
หอม
นับมือสิไหวบ่น้อพ่อใหญ่คุณ
ลิซ่าบ่ค่อยปานใดเขาเก็บขี้เก็บหยังก็ได้สบายเลย
อันนี้เขา เหนื่อยๆอันนั้นต้องถือกันบักย่อมพร้อมแล้วกันเขาไปเก็บอีก
โอ้ยไว้แล้ว
ติดใจแล้วติดใจแล้ว ติดใจข้าวหลามมีแล้ว โอ้ยบ้านลิซ่าอยู่ไกลพ่อข้ามาบ่ฮอดดอก <laughs> พ่อข้าบ่ฮู้ทางมาดอกแต่แม่เขียวยังหลงหน้าหลงหลัง
แม่น โอ้แม่นอยู่ บ่ขามาบ่ฮอดดอก อาจารย์ลิซ่า
อาจ้าช่วยจ้าช่วยจ้าช่วย
จ้าจ้าจ้าอาจารย์ก่อนจ้า
จ้า
เออ
ลิซ่าบ่ส้นคือนะโมค่ะนี่คันอายนะ บ่ได้กินท่านใจนี่สั้นแล้วปะนี่
หนูรอได้ค่ะ
เอ้ยหุ่นแซ่บแซ่บ อ่ะขอบคุณหมีก่อนเร็วขอบคุณเฉยๆกันเร็ว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณเฉยๆกันเร็วน้องเร็ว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 
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณหมามีมากๆค่ะที่
ค่ะ
เอาข้าวหลามมาฝากลิซ่าบ้านป่า
จ้าอุ้ยขออีกเร็ว <laughs> จ้าขออีกขออีก
ขอบคุณแม่เขียวด้วยค่ะ ติดใจ
ติดใจติดใจแล้ว ติดใจแล้ว อ่ะสวัสดีครับ คือสิหัดสวัสดีไงเด้อค่ะมีของหล่น
มืออ่อนอยู่จ้ะมืออ่อนอยู่มือบ่ค่อยแบบบ่ค่อยแข็งบ่ค่อยต่อต้าน
เพิ่นหัดง่าย เพราะเพิ่นบ่ค่อยดื้อแหม นโมนี่โอ้ย
มีเด็กตาแป๋วหิวแล้วนี่หิวข้าวหลาม
ดันทุลังเลยนะโม <laughs> ขันบ่ได้ดังใจเครียด
หอมข้าวหลามเลย
เครียดเล่นหนีจังมาตั้งหลักขอกินใหม่ <laughs> ลิซ่ามีพี่หมานำ
อลิซา ลิซ่าอยู่กับหมา
โอ
หนูอยู่กับ้หมา
กินเก่งมากเลยค่ะนี่ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ทุกท่านเลยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะนี่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ